เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมรถด้านหลังของผมนี่คือสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบ สายคลีนอ่านะครับต้องบอกแบบนี้ครับสายคลีนเพราะว่านี่ล้อครับที่อยู่ในมือผม นี่คือล้อเวกวิวครับ รุ่น วี เอฟ ศูนย์ หนึ่ง สามจุดสอง เป็นลายใหม่ล่าสุดนี่แหละนะครับ แต่นะครับพิเศษวันนี้คือ custom สั่งทำสีเป็นสีขาวแบบขาว Type R ป่ะ ออกแบบขาวนวลๆฉ่ำๆประกายหน่อยอะไรเงี้ยอ่าคือนี่คือการสั่งทำสีพิเศษครับ แล้วก็ใช้ฝาเดิมที่เป็นสีดำเงา อ๋อดูหล่อไปอีกแบบหนึ่งสวยงามนี่ custom ทำสีครับ มาดูอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมครับสำหรับคันนี้ เป็นสเต็ปทรงวัยรุ่นดูไบกับงบประมาณเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะฮะประมาณสามแสนนะอ่านะฮะ ก็จะเป็นโช้ค โอ อี เอ็ม โหลด สอง นิ้วกับชุดยาง อาร์ ที นะครับ สองเจ็ดห้าห้าก็เดี๋ยวรอชมกับล้อสีขาว คันนี้เป็นตัว Titanium นะครับ ตัวท็อปสุดขับ สี่ รอดูแล้วกันว่าแนวทางสายคลีนล้อขาวเนาะกับยาง อาร์ ที แล้วก็ชุดแต่งวิกเตอร์เพิ่มเติมนี่นะฮะสั่งทำสีตัดดำตรงรุ่นนะฮะวิงหลังนี่ เพิ่มเข้าไปด้วย กระจังหน้าครับเนี่ยรูปม้า นะครับ ท่อไอเสีย เอช เค เอส ครับปลายเดี่ยว แล้วก็แผ่นใต้ท้อง สาม ชิ้น ออปชั่นครับ คันนี้นะฮะมีเพิ่มเติมคือปั๊มเบรกเดิมครับทำสีด้วย แต่คันนี้ทำสีแดง คือปั๊มเบรกยังไม่มากำลังมาก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมก่อน เดี๋ยวรอตอนเสร็จ รอชมในช่อง YouTube ก็ได้ หรือจะเป็นคลิปเต็มอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวรอชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวรอประกอบก่อน